โอเค พร้อมนะครับ เราจะจับเวลา ห้า นาที หนึ่ง สอง สามเลย เฮ้ย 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 บาขาไหลสู้ บาขาไหลสู้สู้บาขาไหล
อีไก่มึงจะไปเล่าเขาไก่อีหามึง
คอนบอยได้ปากคอใหญ่ คอนบอยได้ปากคอใหญ่แล้ว แดนเซอร์สาวแดนเซอร์สาว แดนเซอร์สาวได้ปลายัง เออโอ้
โซดาปลาเขากะหาแนะนำตัวจมตกไว้อย่าง
เฮ้ย
พูดแล้วปลาเขากะหาที่แนะนำผมตัว
อาทีมคอนบอยโอ้ยบาขาไหลได้ป่าไปบาขาไหล เฮึบเฮึบเฮึบ แดนเซอร์สาวได้ป่าเรียกแดนเซอร์สาว แดนเซอร์สาวอายได้ละอายดิ เออ หนึ่งนาทีผ่านไปหนึ่งนาทีผ่านไป
อ่าพี่เอมี่สู้ๆ โอ้ย ซึ่งจะทบส่งขึ้นเขาได้ปลาเมื่อเรา
แดนเซอร์สาวนะโอ้ผู้ใดแดนเซอร์สาวได้ป่าแล้วแดนเซอร์สาวได้ป่าแล้ว โอ้ แดนเซอร์สาวได้
อีโซดา ให้งุ้มปลาได้เลย
เฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบ
ปลาอยู่เนี่ยอะไรตัวบางไงปลาคอพร้อม สู้สาวสู้สู้สาวสู้
โอ้คอนบอยได้อีกแล้วคอนบอยได้ป่าอีกแล้ว แดนเซอร์สาวโอ้แดนเซอร์สาวก็ได้แดนเซอร์สาวก็ได้
น้องโซดาได้สักตัวหรือยังลูก
ปากเขาใหญ่ปากเขาใหญ่ เฮึบ ปากขาลายปาก ปากขาลายในป่าน้ำมูมาสู่ปากขาลาย โอ้ย ปากขาลายเอ้ยในป่าน้ำมูมาเนาะปากขาลาย เฮึบ
บาคาไหลเขาอย่าเสียหนาเสียตาด้วย
บาขาลายนำโดยบุญยิ่งดวงพยอมครับ
เอกวิรศักดิ์อยู่ไหมนี่
เอกวิรศักดิ์หัวสัก
เอกวิรศักดิ์ ได้ปลาเข็งแล้วหนึ่งตัว
สนาม
ปลาโซดา
นอนโซดา
ว่าสิบ่หมานไหม
พูดอ่ะโอ้แดนเซอร์สาวแดนเซอร์สาวโอ้
ปาดน้องไซมอนได้ปลาข้อใหญ่
โอ้ ทีมแดนเซอร์สาวได้ปลาข้อใหญ่แล้วโอ้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อีกสองนาทีครับอีกสองนาที รีบหาเลยสองนาที เอ๊บเอ๊บ แดนเซอร์สาวได้ปลาข้อใหญ่ โอ้บอลลูนสาวบอลลูนเออ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
เฮ้ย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 
เออ เออเออเออ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ห้าสิบวินาทีสุดท้าย สามสิบวินาทีสุดท้าย สามสิบวินาทีสุดท้ายถ้าจบถ้าหมดเวลาคือทุกคนต้องขึ้นจากสระเลยนะครับ
โอ้ย ไรหน้าที่ครับนาฬิกาครับเบิ้ง
สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ
สิบ
เก้าแปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
ห้า
ห้า
สี่
สามสองหนึ่ง หมดเวลา เป๊ะพอดีเลยเห็นบอก
ปาด
ขนาดกูเดาเลยดิ
บอดดูจะได้ บอดดูจะได้มาเดาวิมีหน้าที่แม่นทักแถว
อ้าวพร้อมครับ
โอ้ลูกสาวข่อยว่าได้ยักตัว
อ่าอ่าเยอะเสีย
นั่นดิเจอบูดติดตุ่มมีตั้งอ่ะ